ก้นนะคะที่ขาด้านหลังนะ อ่ะเราก็ทำสลับแบบนี้นะคะแบบนี้ ปึ๊บอ่ะเห็นไหมเราจะเข่าตั้งฉากเลยนะคะแบบนี้เลยนะ นับขวาหนึ่งซ้ายสองอะไรแบบนี้นะ อ่ะพร้อมนะคะทุกคน ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบยี่สิบทีนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสวัสดีพี่สำราญค่ะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค ยี่สิบทีเรียบร้อยนะคะ